ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำและก็ชอบกิน วันนี้เรามีหม้อสารพัดประโยชน์ทำได้จบครบในใบเดียว กับนี่เลยหม้ออบลมร้อน OTTO รุ่น CO-708 ไม่ว่าคุณจะย่างกับเมนูคอหมูย่างที่นุ่มๆหรือจะย่างไส้กรอกอีสานก็ย่างได้สบายๆแบบไม่มีควัน และถ้าคุณจะอบขนมอย่างอบทาร์ตไข่หอมๆก็ทำได้ไม่ต้องง้อเตาอบ จะอบพิซซ่าหน้าชีสเยิ้มๆก็ทำได้ หรืออยากจะทำเมนูหมูสามชั้นทอดชิ้นใหญ่ๆหม้อนี้ก็เอาอยู่ ทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน หม้ออบลมร้อน OTTO มาพร้อมชั้นวางถึง 2 ชั้น มีระบบพัดลมกระจายความร้อนแบบหมุนวนทั่วรอบทิศทาง ตัวเครื่องมีกำลังไฟถึง 1,100 วัตต์ หมุนปรับระดับความร้อนได้ถึง 250 องศา สามารถตั้งเวลาการทำงานต่อเนื่องได้ถึง 60 นาที ในส่วนของตัวโถและฝาปิดผลิตมาจากแก้ว มีความแข็งแรง และช่วยให้คุณมองเห็นอาหารในขณะที่เครื่องกำลังทำงาน ขนาดตัวโถแก้วมีความจุถึง 12 ลิตร และยังมีระบบ Safety Lock ตรงหูจับเพียงแค่คุณ ยกหูจับออกจากฝาหม้อ ตัวเครื่องก็จะตัดไฟและหยุดการทำงานทันที พร้อมรับประกันสินค้าให้คุณนาน 1 ปีเต็ม หม้ออบลมร้อน OTTO รุ่น CO-708 พร้อมอุปกรณ์ครบเซ็ตจำนวน 1 ชุด และครีมคีบอาหารอีก 1 ชิ้น ยังไม่พอแถมฟรี หม้อสุกี้ชาบู OTTO รุ่น SP-306A รวมมูลค่าสินค้าทั้งสิ้น 2,890 บาท แต่วันนี้ช็อปกับเราที่ 29 Shopping ให้คุณจ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้น พิเศษอย่างนี้โทรเลย 02-100-7066 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์